และในรายของเอนโดเอนโดเนี่ยน่าจะลึกละเพราะว่าเต็งหนึ่งเลย
อันนี้แหละอันนี้แหละเป็นไงใช่
โอ้โห
ของเอเชียนคัพน่าจะอยู่ยาวเป็นเดือน
ผมมอง
ส่งผลกระทบไหมพีท
ผมว่าถามว่าแม็กลิเตอร์เก่ง
อืม
เก่งมากๆอยู่แล้วนะ
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพอช่วงหลังอะที่พอแม็กลิเตอร์เจ็บแล้วเขา
อืม อ่า
อ่าฮะ
ใช้เอนโดแล้วเขาเขาปรับตัวได้เนี่ย
เออ
เออ
ถ้าผมทำให้รู้สึกว่า หูเราเราเหมือนเราได้ของขวัญนะ
เนี่ย ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
แล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากผมว่าค่อนข้างส่งผล
อืมอืม
อืม
กระทบ
คือคือคือเอนโดเนี่ยนะฮะตอนเนี้ยคือยึดตำแหน่งตัวจริงถาวร
มากๆเลยนะพี่
ถาวร
ใช่
คือเขาไม่ได้ตอนแรกเราเข้าใจว่าให้ซื้อมาเป็นอะไรมั้งก็เดี๋ยวก็ลงเอเชียคงไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อ่า
เล่นไปเล่นมาตอนเนี้ยคือสมมติถ้าถ้าไม่เจ็บพร้อมกันเนี่ยทั้งแม็คอลิสเตอร์ทั้งเอนโดอ่ะตอนเนี้ยเบอร์หกเป็นเอนโดอ่ะ
เป็นเอนโดใช่
น่าจะเป็นเอนโดพี่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คือ Livrpool เนี่ยที่ผ่านมาก็มีมิดฟิลด์ตัวรับดีๆใช่ไหมอย่างฟาบินโญ่แบบคนเดียวจัดการได้
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่อะไรเงี้ย
อ่า
Livrpool ต้องการตัวนักเตะแบบนี้
อย่างนี้
แล้วก็ เอนโดเนี่ยตอนนี้มันเหมือนจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ใช่ไหมช่วงที่แบบช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันไม่มีเบอร์หกที่แบบเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมก็อยากได้นะพี่
ครับ
ว่า
feel แบบตอนที่เอนโดมาแล้วให้ยืนตำแหน่งเนี้ยผมยังอยากคิดว่าให้เอนโดมายืนตำแหน่งนี้จริงๆ
อ่า
อืมอืม
อ่า
แล้วเอาแม็กอลิเตอร์
ขยับขึ้นไป
ไปเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดตอน
ใช่ใช่
อ่าไปเล่นเกมรุกพูดง่ายๆเอาไปเล่นเกมรุก
ตอนตอนเออใช่ในความรู้สึกแบบ
ซึ่งตาม ตามทรงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้นละ
ครับ
อืม
หมายถึงมันต้องเป็นแบบนี้แหละคือที่ผ่านมาแม็กเซอร์เล่นเบอร์หกเพราะเพราะรอเอนโดเล่นได้นี่
ครับ ใช่
อ่า
แหละพอเอนโดเล่นได้เนี่ยเขาจะต้องขยับขึ้นไปละ
ฮะ
อืม
อืม
ทีเนี้ยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนเอนโดกลับมาจะเป็นยังไง
ใช่